โรงสีมินิ โรงสีกลางๆ ครับ สนใจติดต่อได้ตัวนี้ เดี๋ยวรีวิวให้ดู 20,000 ครับ ต่อรองได้เต็มที่ 18,000 ติดต่อมาเลยบ้านลาดไทรงามครับผม ด่วนด่วนด่วน มีสามตัว มีสามเครื่อง มีสามเครื่องครับ สีได้ตลอดชีวิต รับประกัน 6 เดือน อะลงอะไหล่มีให้พร้อมครับผม ซื้อไปพร้อมใช้งานเลยคันนี้ ตัวนี้ ทดสอบครับ ทดสอบ เครื่องสีข้าวขนาดกลาง นี่ของแท้ครับ มิตซูบิชิ เครื่องมิตซูบิชิได ปังปึงปัง ตัวนี้ขายครับ ตัวนี้ขาย